ทำไมตอนนี้ยุงเยอะจัง อ้าว ยากันยุงหมดแล้วนี่นา เติมยากันยุงกันไป วันนี้มาเปลี่ยน refill อาทโนแมทพลัส 30 กัน อันนี้หมดแล้ว แกะกล่องก่อน อันนี้จะเป็นแบบ refill อาทโนแมท 30 Plus จะมี 2 ขวดนะ แกะกล่องออกมาจะมี 2 ขวดแบบนี้ อันนี้จะเป็นไร้สารแต่งกลิ่น ไม่มีกลิ่นอะหมุนอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็หมุนอันนี้ออกมา เอาอันนี้วางไว้ก่อน เอาฝาอันนี้มาปิดอันนี้ แล้วก็อันนี้ขึ้นมา เอาอันนี้ที่เราเปิดไว้มาวางไว้ตรงนี้ เวลาใช้งานก็หมุนเข้าไปอย่างง่ายๆ หมุนให้เข้าล็อก ไอเนี่ยมันจะหมุนปรับตามปลั๊กได้ จะหมุนไปทางนี้ก็ได้ เสียบปลั๊กจุ๊บหรือว่าปลั๊กมันแบบนอนก็หมุนทางนี้ได้ แล้วเวลาใช้งานเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดตรงนี้ วันหนึ่งเปิด 8 ชั่วโมง ไม่ใช่เปิดทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้ 30 วันแน่ๆ